นี่มีตุ๊กตาด้วย เนี่ยไว้ซื้อฝากปีใหม่ เนาะ เดี๋ยวขวาขวาขวา
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องปายอีกแล้วนะคะชื่อช่องปายป่ายป้า Channel วันนี้น้องปายก็ มาที่สำเพ็งใกล้จะเปิดเทอมแล้วเดี๋ยวน้องปายจะมาซื้อเครื่องเขียน
แน่ใจนะซื้อเครื่องเขียนนะ ไอ้ซื้อเครื่องเขียน เครื่องเขียนเครื่องเขียน
อ้าวก็เครื่องเขียนไง คนเราก็จะมาซื้อนาฬิกา
ฮะซื้อเลยเหรอ
ซื้อเลย
ดูก่อน อันนี้ไว้ทำอะไรไว้เขียนหนังสือ
ไม่ใช่ เอาไว้ดูเวลา
อ๋อ ไปสีได้สีนั้นมาละ
สีนี่ สี
สีดำสีแดงยังไม่มี
นี่ไง สีชมพูนี่ไงสวยดี
มีแล้วอ่ะ
ฮะ
มีแล้วสีชมพู
เอาเร็วๆ เรียบร้อยไป1 ล้านได้อะไรมาดินสอ
ใช่ดินสอ
แม่ ดินสออะไร มันเขียนได้ใช่ไหม
เขียนได้
มีไฟด้วยใช่ไหม
ใช
โอ้โห
่
ไปหาดินสอเร็วๆ เพราะว่านะ วันนี้ ดินสอเราไม่ได้หรอก
ได้
เร็วร้านดินสออยู่ไหน
ไม่หาไม่เจอเลย
มีแต่ข้าวโพด ถ้าทางเราจะไม่เจออะไรแล้วนะ
ใช่เราก็ต้อง
ตีโค้งตีโค้ง
เดิน
1 2 3
กลับ
กลับ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอเลย ของเยอะป่ะทีนี้
ของเยอะคนเยอะ
ถ้าทางเราจะโดน น้องปายมันหลอกมาเสียตังค์แล้วล่ะ
ไม่ได้ซื้อเครื่องเขียนซื้ออย่างอื่นแทน
ก๋วยเตี๋ยวปะล่ะก๋วยเตี๋ยวปะล่ะ
No no
ไปไหนต่อ
เอาไหมจ้านาฬิกา50 บาทจ้า
กันน้ำเปล่า
กันน้ำจ้า
โอ้กันน้ำออกเรื่องเนี้ย
เฮ้ย ใช่
เอาถ้าเอาติดต่อน้องปลาเลยฮะ
ใช่
อ๋อ
เฮ้ย
ฮะ
ต่ออะไรล่ะไม่ขาย
ขาย
ไม่ขายเก็บใส่ถุง
ไปต่อ ไปทักทายซานตาคลอสหน่อย5 บาท ไม่ใช่หรอก เขาเป็นอะไร เมื่อกี้เขาเป็นอะไร ใช้ไม่ได้ เข้าเหรอ เข้าเหรอ ไม่เอา ซื้อเครื่องเขียน
อันนี้ก็เครื่องเขียน
เราก็ยังไม่ได้เลยดินสอได้เนี่ยโค้ก
ได้แต่ของ
ของอะไรมีแต่นาฬิกา แล้วโน่นอะไรแม่ซื้อมาเต็มเลยนะ
มีครีมมี ลิ้นชักก็ที่วางของ
นั่นคือเครื่องเขียน
ใช่
โอ้โหไปต่อ
ครีมน่าจะมี
น่าจับปีใหม่อ่ะน้องปายไอ้นี่เต็มเลยอ่ะ
ใกล้จะถึงแล้วไง
ปาย
อะไร
เครื่องเขียนเหรอเนี่ย
ใช่แล้วใช่ใช่
เครื่องเขียนเหรอ
เครื่องเขียน
เอาไปทำอะไรน่ะ ฮะ โอ้โห ขายที่ไรขาดทุนทุกที
คุณจนใช่ไหม ลงทุนเท่าไหร่จำไว้ด้วยนะ
โอ้นี่อันนี้อะไรยางลบ
เฮ้ย
ยางลบใช่ไหม
อะไร
เสียตังค์ตลอดไปต่อ
ได้ต่อ
เครื่องเขียน
เครื่องเขียน
ป้ายไหนยางลบน้องปายเครื่องเขียนน้องปาย ฮะ
ไม่เจอเลย
อันนี้อะไรอ่ะไม้บรรทัด
เฮ้ยใช่ไหมมันทัด
ฮะ
ใช่
ไม้บรรทัดอีกแล้ว
ไหนเสิร์ฟหน่อยขอดูหน่อย
จ่ายตัง
คือไม้บรรทัดนะ
ไหน โอ้นี่ไม้บรรทัดอีกแล้ว ไปเร็วๆหาเครื่องเขียนนะ
อ่ะ
ไป เครื่องเขียนเครื่องเขียนท่องไว้เครื่องเขียน
คลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกทุกคน เครื่องเขียนไม่มีเลยที่นี่
แล้วตกลงไม่มีเครื่องเขียน แต่ได้มาเป็นถุงเลยเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย
ของอะไรเนี่ยแหละ
น้องปายโดนน้องปายหลอกทั้งปี ไปดีกว่า
บ๊ายบายกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย
ไปเถอะ ถ้าไม่กลับตอนนี้หมดแน่
ค่ะ